โอ้ย เก็บเห็ดน้ำหมากพี่น้อง นี่คือเห็ดน้ำหมาก เคลียร์แตกแตนเบิดพี่น้อง ออกหลายอยู่ นี่เห็ดแต่เนาะ น้ำหมาก เห็ดนะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บเห็ดน้ำหมากต่อ ไปนึ่งแกงบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกจ้ะ บ่คือเห็ดกอ คือเห็ดกอ แต่เอาไปนึ่งตำแจ่วแซ่บจ้ะ จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว โอ้ย ยังดอกอ้อๆ อยู่ก็มี เลียนอยู่นี่อีกค่ะพี่น้อง ไม่ไปใส่ดอก ปอด ปอด นี่พี่น้อง ปอด พี่น้อง จุ่มเดียวนะคะ เก็บสิคะ รออะไร โอ้ย นี่ก็หลายหลายเลยจ้ะแถวนี้ ยุงก็เยอะ เช้าเพิ่นฝนตก เพิ่นก็เฉอะแฉะไปนำแน่แล้วจ้ะ ดอกบ่งาม ฝนตกสะเพิ่น แต่สีเพิ่นนี่สดใสขนาดเนาะ เห็ดน้ำหมาก สีสดใส แจ่มไปเลย อ๋อ อยู่ใน ดอกเล็กดอกน้อยดอกใหญ่ ไปด้วยกัน เห็นไหม ทับไว้ ดอกตะเอนี่ ตะเอะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ อ๋อ ที่ทางก็มีพี่น้อง ยาวไป กล้องอยู่ไส มืออยู่ไส โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยก็นายนำเจ้าของ ตาก็แนมแต่เห็ดนั่นนะจ๊ะ <laughs> ตาก็แนมหาแต่เห็ดอยู่หั่น กล้องจักเซินไปไสมาไส นี่ล่ะเก็บเห็ด ปวดสมองนำเจ้าของอยู่จ้ะ ปวดสมอง เดี๋ยวเห็นอยู่ในพุ่น ในพุ่นในพี้ เยอะแยะเลยพี่น้องเอ๋ย เขาเคลียร์ละดอกน้อยมันเพิ่งขึ้นเนาะจ้ะ เขาก็ใบไม้ก็มาถมไว้ ม่วนมันขึ้นใหม่ คนก็มาเคลียร์ใหม่อีกเด้จ้ะ <laughs> มาหาใหม่ก็คือเคลียร์ใหม่เนาะ เอา เคลียร์หม่องเคลียร์ไว้นั่นล่ะจ้ะ โอ้ย สวยอยู่ ดอกตะเอก็ยังมีอยู่ พี่น้องจ๋า โอ้ย อยู่ในพี้ข้อยก็เหลียวเห็นเจ้า ซุกซ่อนอยู่ในพี้จ้ะ ซุกซ่อน ซุกซ่อนก็มองเห็นเด้อจ้ะ คิดว่าจะหลบพ้น อ่ะ หันหลังไปกระทั่งนี้อีก นั่นนะ ดอกตะเอาะเลย เป็นไปอีกจักหน่อย ฝนตกมื้อเช้าเนาะจ้ะ คนบ่เคยบ่เข้ามาเคลียร์ แล้วก็เป็นวันทำงาน มันเป็นโมงวันหยุด เป็นเสาร์อาทิตย์เลย คนแตกแตนจ้ะ ป่าแตกแตน เนียนมาก คาดว่าถมอยู่ในใบไม้นี่หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ขาหันบ่เคลียร์ มันหลายหลายใบไม้ บ่มีแฮงสิเคลียร์เลยจ้ะ ดอกเฒ่าเฮาก็บ่เอา เอาแต่ดอกเอ้อๆ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไป หาเก็บเอาแต่ดอกที่เพิ่นโผล่เนาะจ้ะ <laughs> สไตล์การเก็บเห็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ แบบว่าได้ก็ได้ บ่ได้ก็แล้วนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปซื้อไปขายคือว่าล่ะจ้ะ เก็บไปกินเฉยๆ เดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆ ที่ ยาวอีกแล้วพี่น้อง เอ้า จกลงไปพ้อสองดอก แนมเห็นดอกเดียวเลยพี่น้อง จกเข้าไปเราก็เจอสองดอก ตัวออกเห็น ยุงก็เยอะๆ จ้ะ โอ้ย เนี่ย จะดอกอ้อๆ มา มา เก็บเห็ดน้ำหมากนำกันจ้ะพี่น้อง ไปนึ่งจิ้มแจ่ว อร่อยดีจ้ะ นึ่งใส่ปูใส่ปลาก็ตำแจ่วก็แซ่บดีจ้ะ นี่เนาะ ฝนตกใหม่ ดอกกระเจียวแล้ว ลวกดอกกระเจียว ลวกข่า นึ่งเห็ด ปาดโถ กินแบบแซ่บ แซ่บแจ๊ะตาย แซ่บแจ๊ะตายเลยจ้ะ แต่ดอกว่ำขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย ตาลายก็อีกเหมือนเดิมจ้ะ เก็บเห็ดอย่างม่วน เก็บเห็ดน้ำหมาก ซ่อนมันสิก็มี อุ๊ย ซ่อนดิฉันไปไหนคะ ซ่อนยังไงฉันก็เก็บค่ะ เพราะดอกความพอดีพอดี มันบ่มามื้อนี้ มื้ออื่นก็คือบานเฒ่าถิ่มหมดเด้อจ้ะ ฝนตกปานใดก็บุป่าฝ่าดงมาจ้ะ ย้านเพิ่นเฒ่า <laughs> มักเอาะๆ เนาะ มักเอาะๆ สวย ปิดกล้องก่อนมันสิยาวพี่น้อง ก่อนพี่น้อง กล้องก็จักเป็นหยัง อันมือซูนน่ะก็ปิดเอง แม่ก็เด้งไปอย่างอื่น นั่นคือกันจ้ะ กล้อง เพื่อกดก็ได้ก็บ่ไป บัดเพิ่นสิไปก็ไปง่ายๆ จ้ะ สูดนิดสูดหน่อย ก็ไปซะแล้วกล้องอาม นี่ สวยอยู่จ้า โอ้ย โอ้ย อันแบบนี้เคลียร์อยู่เบิดมื้อก็ได้เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจักสิเคลียร์ไปเฮ็ดหยัง เฮาบ่ได้อันนี้เนาะ ไปคงไปขาย เอาไปหลายก็ขี้คร้านเฮ็ด <laughs> ขี้คร้านล้างค่ะพี่น้อง ไปหลายก็คร้านล้างว่าซั่น โอ้ย มาดู นอนแอ่งแมงอยู่ในนี้ ดอกก็สวยสวย โอ้ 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 ปวดแอวพี่น้องจ้า แอวก็บ่มี จอบก็สิปวด โอ้ ก็ไม่เกินเหตุ หลายเกินเหตุ โอ้ย สุ่มอยู่ในพี่ โอ้ ให้เฮาเคลียร์อยู่นี่บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เคลียร์เป็นได้ให้พอได้จ้ะนี่ นอนก็เคลียร์แต่เมื่อวานมันปุยๆ อยู่นี่ นี่ เขาเหยียบแตกเหยียบแตนแล้วก็มี อุ้ยปุ้ยเลย อ้าว เฮาก็เคลียร์มุนคือกัน บ่เห็นนี่แล้ว ถือปลายมีดก็ไปเลยเด้อจ้ะ โอ้ โอ้ แตกแตน พวกที่ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็แตกแตนไปนำเนาะจ้ะ โอ้ บ่ไหวเคลียร์ หลายหลายพี่น้อง ไม่ไหวเคลียร์ ไม่ไหวเคลียร์ เคลียร์จนเมื่อยแล้วพี่น้องจ้า อยากได้เต็มกะต่านะ <laughs> มีแต่คนอยากได้ มีแต่เขาอยากได้เต็มกะต่า เจ้าของบ่อยากได้เต็มกะต่า ห่วย ข้างล่างนี่แล้ว ไผมาหาก็มีแต่อยากได้หลาย มีผู้เดียวนี่ล่ะคือบ่อยากได้หลายนำหมู่ มันสิเต็มแล้วเด้จ้ะพี่น้องจ๋า กะต่านี่ สีเพิ่นงามเนาะ มันเคลียร์อีกก็ได้อีกจ้ะพี่น้อง เคลียร์อีกก็ได้อีก แต่เราก็ขี้เกียจเคลียร์ โอ้ย เคลียร์ก็ยังเห็นเป็นดอกผะวะผะแวอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มกะต่า มันก็สิได้เต็มกะต่าละมื้อนี้ ซอนเด หันไปใส่กะพ้อบาดนี่ เอาเข้าไป หันไปใส่กะพ้อ โอ้ย ซุกซ่อนอยู่ข้างในก็มี โอ้ย โอ้ย ถุงมือก็บ่เอา ฝนมันตกอะค่ะ ฝนตกเนาะ เอาใส่ถุงมือ มันก็เปียก มันบ่เป็นตาอยู่มือจ้ะ มันแห้งๆ ไคอยู่ นี่ฝนเพิ่นตก ก็เลยไม่ได้เอาถุงมือจ้ะ มันตะออดตะแอะก็มีเลยจ้ะพี่น้อง ตกให้หน่อยนะ โอ้ เหยียบไปแล้วก็มีจ้ะ ด้วยความไม่เห็นนะคะ ขออภัย โอ้ย นอดียุ่งก็ได้ หัวก้วมโพ โปะจิปิ ตะเมาะตะแมะ นี่จ้ะ น่ารัก น่ารักมาก เคลียร์ออกมาก็แล่นนำมีดมาเลยทีเดียวเด้อจ้ะ ใจง่ายเนาะเจ้า ตาต้องแม่ก็แล่นออกมาโลด <laughs> มีแนวสิว่าว่าเห็ดพี่น้อง โอ้ย มันก็โพดโพดอก หลายหลายจ้ะพี่น้อง ฝนตกบ่มีคนมาเคลียร์นำเฮาเด้ย เพิ่นก็หลบฝนอยู่บ้าน ฝนตกแต่ตี 5 จ้ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้คนบ่อยากออกจากบ้านนะ อันนี้ฝนซา เฮาก็เลยออกมาจ้ะ กะว่าสิมาส่องเบิ่งเห็ดถ่าน ก็ได้อยู่จ้ะเห็ดถ่าน ว่าแม่นเจ้าของเข้าป่าผู้เดียว เข้าไปพ้อหมู่อีกสามสี่ เก็บนำกันซะเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้อง มาแต่แย่งกัน เขี่ยเห็ดถ่านอย่างม่วน <laughs> นี่บ่ได้ถ่ายเลย เห็ดถ่านก็ได้ มันออกบ่ค่อยหลายนำจ้ะ มันออกหลายนี่บ่ต้องแย่งกันค่ะ ต่างคนต่างเก็บโลด อันนี้เพิ่นออกบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ เขี่ยเห็นดอกหนึ่งก็แย่งกันจั่งซี้ ม่วนดีจ้ะ โอ้ โอ้ย ล้ม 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 โอ้ย คุณยุง คุณแม่นเจ้า นำจ้องข่อยแท้ๆ ยุงก็ได้ โอ้ย บ่อึดพี่น้องเอ้ย เก็บซอยแหน่ ย่างไปหม่องใดก็พ้อ เวียนหน้าเวียนหลังอยู่นี่ คนมึงก็ตาลายเพราะคนจ้ะ เต็มตะกร้าแล้ว ไหนว่าเฮาเก็บเอาแต่ดอกอ้อๆ ดอกแข็งๆ ดอกเฒ่านี่เฮาบ่สนเลยจ้ะ สวยเลือกได้นะจ๊ะ อันนี้สิเต็มกะต่า เอาดอกเฒ่านำนี่ โอ้ย เต็มตะเหิง ดอกเฒ่าๆ จังซี่นี่ เยอะแยะจ้ะพี่น้อง เฮาบ่เอา เฮาสวยเลือกได้ ให้เก็บหลายพี่น้อง จนว่ามีแฮงปาก คลิปก็จะยาวแน่จ้ะ พยายามจะบ่เอาเบิดทุกช็อตเนาะจ้ะ มึงแต่อันเก่าซ้ำอันเก่าหลายก็เก็บแต่อันเก่านั่นล่ะ เก็บให้เบิ่งพอประมาณเนาะจ้ะ แม่นสิเก็บจนสุดคลิป แล้วก็คนเขาก็บ่อยากเบิ่ง เฮ็ดให้ถืกใจทั้งผู้มักผู้บ่มักละเนาะ ผู้บ่มักก็อดสามาเบิ่งให้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอเห็ดอันนี้เลย สวยๆ ลายสวยๆ ผู้มักเบิ่งก็เบิ่งจบ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาเป็นกำลังใจ ผ่านไปผ่านมาก็แวะ แวะดูให้ ขอบพระคุณในน้ำใจ เอฟซีเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ที่ติดตามรับชมช่อง Nan Ubon เนาะจ้ะ ก็เก็บเห็ดแหน่ ลงสมุนไพรแหน่ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็บ่ได้เกิดตลอดปีเนาะค่ะ ก็ต้องหาคลิปแนวอื่นมาผสมปนเปกันแหน่จ้ะ ไปเที่ยววัดหรือว่าไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว ก็จะนำมาฝากพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ